สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถานการณ์ของคริปโตก็ sideway down นะครับ จังหวะก็ทรงๆตัวแต่ว่าราคาจะต่ำลงมาส่วนใหญ่นะครับ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ สาม จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
นี้เราก็มาอัปเดตนะครับ ของ Luna นั้นก็ลงไปเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์สาม นะครับ ถ้าดูจากจังหวะก็จะเห็นว่าเขา sideway down คือมี new low มันก็ต้องทำ new low ใหม่นะครับ จังหวะลงมาของตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ยิ่งชี้ลงราคา อาร์ เอส ไอ ยิ่งชี้ลงราคาก็ยิ่งจะลงครับ ถามว่าตรงนี้จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน ถ้า อาร์ เอส ไอ ลงมาที่เส้น ยี่สิบ นะครับ เราจะมากลับตัวที่เส้น ยี่สิบ แล้ว ตรง ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสองห้า ถึง สองศูนย์ นะครับ บริเวณด้านล่างของ Linear Regression นะครับ หลังจากที่เขา อยู่ต่ำสุดตรงนี้ เราก็พุ่งขึ้นไปที่สูงสุดตรงนี้ พอสูงสุดตรงนี้ก็เคลื่อนตัวลงมาต่ำตรงตรงนี้ เราก็จะสามารถกลับขึ้นไปที่ตรงเดิมได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ลุงก็ ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงขายออกไปเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ ก็ขายขาดทุนไปนะครับ สองร้อย บาทนะครับเพราะว่าลุงก็เคยใส่ไว้ พันสองร้อย นะครับ คือใส่ไปพันหนึ่งแล้วก็ พันสองร้อย แล้วก็ออกไปก่อนที่มันจะลงมานะครับ ก็ถือว่าออกได้ทันช่วงทีนะครับ แต่ก็ พอออกไปเสร็จก็เอาเงินไปใช้อย่างอื่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รอที่จะเอาเงินกลับเข้ามาใหม่ ถ้าเรารู้จักจังหวะนะครับ พอเรารู้จักจังหวะใช่ไหมครับว่า เขามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้เสร็จเขาก็ต้องมาตรงนี้ แล้วเขาก็ต้องไปตรงนี้นะครับ มันเคลื่อนตัวเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เมื่อต่ำสุดนะครับ มันก็ขึ้นไปสูงสุด พอสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วพอต่ำสุดเสร็จมันก็ต้องกลับขึ้นไปที่สูงสุด คือเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ถ้ากรอบมัน sideway ขึ้น sideway up ขึ้นราคาก็จะค่อยๆสูงตัวขึ้น แต่อันนี้มัน sideway down ลงมา แล้วราคาของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ลงนะครับ เพราะฉะนั้นมันมองเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ มันก็จะค่อยๆลงมา แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มันเปลี่ยนกรอบจาก sideway down นะครับ แบบนี้นะครับ sideway down แบบนี้ ให้เป็นจังหวะ sideway up เมื่อไหร่ ราคาของมันก็จะกลับตัวขึ้นฟื้นขึ้นขึ้นไปนะครับ เราก็รอต่อไปนะครับสำหรับตัวตัว Luna นะครับสำหรับท่านที่เคยเข้าไว้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ เมื่อ ปลายปีก่อนนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับว่าตอนนี้ราคามันจะกลับมาที่เริ่มต้นใหม่นะครับ ถ้าทำการซื้อขายแบบที่ลุงทำนะครับ คือ อ่าขึ้นเราต้องรีบขาย เพราะมันเป็นจุดสูงสุดมันเป็นมันบอกแล้วว่ามันสูงสุดที่กรอบ linear regression พอมันขึ้นขายเสร็จปุ๊บเราก็เอากำไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันย่อตัวลงมาถึงกรอบต่ำสุดแถวๆนี้ เราก็เข้าซื้อไว้พอเข้าซื้อเสร็จมันขึ้นไป เราก็ขาย ขายซื้อขายซื้อ คือถ้าเราเล่นเราเล่นกราฟเป็นคือแบบนี้เขาเราเรียกว่าพอดูออก พอดูเราเราออกเราเล่นเป็นแบบนี้ เราจะได้เปรียบกว่าไอ้ทุกท่านที่ คือเราไม่ได้ว่าเขานะครับ แต่มันก็เป็นวิธีการลงทุนคนคนละแบบกัน เขาก็เข้าตั้งแต่ตรงนี้ไว้เขาก็คิดว่าเขาได้ต่ำสุดแล้ว เขาก็ถือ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  ถือไปจากที่มันทำกำไรให้กว่าหลายร้อยเท่าตัว พอเสร็จแล้วมันก็ย่อตัวลงมา ทีนี้ท่านก็ก็เท่าเดิม ราคาการลงทุนก็เท่าเดิมของท่าน เดิมทีมันขึ้นไปแล้วก็ทำกำไรให้เยอะแยะเลยนะครับ ก็ดูการเคลื่อนตัวของเขานะครับ เดิมทีนะฮะถ้าเกิดว่าเราขายตั้งแต่ตอนนู้นนะครับ มันมันกลับมาต่ำกว่าเดิมอีกนะครับ เกือบเดิมเกือบเท่าเดิมนะมันก็เลยไปต่ำสุด แล้วมันก็ขึ้นมา แล้วมันก็กลับมาที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แบบนี้ก็พิสูจน์ได้ว่าเราดูเราเราขายตามจังหวะของเราดีกว่านะครับอย่าไปรอเลยนะครับ ขายออกแล้วเราก็มีความสุขแล้วเราก็มานั่งเริ่มกันใหม่นะครับ ก็มานั่งเริ่มนับใหม่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็น sideway down นะครับ เห็นไหมครับว่ามันมาเท่าเท่าเดิมแล้วนะครับ นี่นะจุดเดิมนะครับ จุดเดิม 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 นี่ก็คือจุดเดิม เท่าเท่าเท่าที่มันเคยเริ่มมานะครับ ประเด็นสำคัญคืออย่าให้มันพ้นต่ำกว่าตรงนี้ ถ้ามันต่ำกว่าตรงนี้มันจะลงมาที่ตรงจุดนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ นะฮะคือถ้ามันถ้ามันต่ำมา มันก็จะกลับมาที่ตรงจุดที่ที่เก่าที่ ที่เราเคยที่เราเคยเข้าซื้อตั้งแต่แรกๆนะครับ ก็คือราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ หรือ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับ มันก็จะกลับมาบริเวณเดิม พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ทีนี้ลุงก็พยายามจะย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าสูงสุดควรขาย เราไปรอซื้อเมื่อต่ำสุด อันนี้ก็ คือมันเป็นสูตรของลุงเองนะเป็นทักษะของลุงนะครับ อันนี้ก็ท่านท่านนักทุนก็กรุณา พินิจพิเคราะห์แล้วก็ ยกให้เป็น เรื่องของลุงแล้วกันนะครับ ท่านอย่ามาใส่ใจหรือมาดราม่าแต่ว่าลุงก็แนะนำว่าสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์ต่อท่านนักทุนลุงก็จะแนะนำแม้ว่าท่านจะไม่ได้ทำตามก็แล้วแต่ท่านท่านพิจารณาเอาเองได้นะครับ เพราะว่า ผู้มีเงินลงทุนถือว่าผู้ฉลาดที่หาเงินมาได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าจะมาผิดพลาดตอนที่เอามาลงทุนนี่แหละครับ <laughs> เพราะฉะนั้นท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดีๆนะครับ ใช้เทคนิคที่ลุงมีลุงได้บอกต่อไปถึงเทคนิคต่างๆนี่ให้ท่านนักทุนได้พิจารณาดู ท่านนักทุนก็ลองพิจารณาแล้วก็คิดด้วยความฉลาดชาญฉลาดของท่าน ท่านหาทุนมาได้มากกว่าลุงอีก ลุงหาทุนได้อย่างมากสุดก็วันละร้อยสองร้อยนะครับท่านหาได้มากกว่าลุงลุงท่านต้องมีวิจารณญาณแล้วก็ สามารถที่จะอ่านเกมออกว่าอย่างที่ การเคลื่อนตัวของมันนี่นะ มันอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดต่ำสุดนะครับ เราไล่ดูนะครับ มันต่ำสุดมันก็พุ่งขึ้นไปสูงสุด สูงสุดเสร็จมันก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดต่ำสุด คืออยู่อย่างนี้มันอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ เราก็มองเกมก็มันแต่ว่า มันจะไม่เป็นเสมอไปหมายว่ามันการย่อตัวเนี่ยมันจะไม่เป็นเส้นตรงนะครับ แต่ว่า พอมันมันมันเป็นเส้นคือเราเราพอตตามจังหวะของมันโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นเส้นตรง แต่ว่าโดยจริง ๆ แล้วมันไม่ตรง เพราะว่าการเคลื่อนตัวราคาแต่ละวันมันไม่เท่ากัน อันนี้ลุงก็เรียนให้ท่านทราบนะครับ ก็ท่านก็ตกผลึกได้หรือยังครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression ถ้าท่านดูเป็นท่านก็ไม่ต้องมา คือท่านท่านดูด้วยตัวเองได้นะครับว่ากรอบตอนนี้มันเป็นจังหวะ sideway down นะครับ จังหวะของการเคลื่อนตัวนี่ มันก็เคลื่อนตัวตาม เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ หลักเลยที่เราต้องดูนะครับ ดู เอ็ม เอ ซี ดี ก่อนนะครับ ดู เอ็ม เอ ซี ดี เสร็จ ก็ดู อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ จะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ หมายว่าถ้าราคาลง อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ ถ้าราคาขึ้น อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น แต่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันจะเป็นตัวหลักเป็นแกนหลักนำนะครับ มันจะชี้ไปก่อนหน้านะครับ ถ้าตอนนี้มันชี้ลง อาร์ เอส ไอ ยังไงก็ต้องหาทางลงไปตาม เอ็ม เอ ซี ดี ราคาก็จะเป็นไปตามนั้น อันนี้ก็เลยให้ท่านนักลงทุนได้พิจารณาดูนะครับ ตอนนี้มันก็ลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ นะครับ ซึ่งลุงก็ออกไปตั้งนานแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ลุงเหลือต้นทุนเท่าไหร่ ต้นทุนตอนนี้ของลุงก็เหลือ สามพันหกร้อย ยังทำยังมาคุยแหม ทำเป็นคุยซะสวยหรูที่ไหนได้จาก ห้าพัน กว่าบาทตอนแรก ตอนนี้เหลือแค่ สามพันหกร้อย แล้วนะครับ ก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าเกิดลุงไม่ออกให้เร็วกว่านี้ เงินลุงก็คงไม่ได้กลับไปตั้ง เก้าร้อย กว่าบาทนะอันนี้ก็คือว่าให้ดูนะครับ ตัว IOST นี่ลุงก็ติดอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง นะครับ ลุงก็ยังไม่ไปไหน เพราะว่าเราเข้าใจว่ามันยังคงเคลื่อนตัว แล้วก็ยังสามารถที่จะรับรับผลลัพธ์ของมันได้นะครับ แล้วลุงก็มาตั้งขายไว้รอไว้ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ ก็ไปดู history นะครับว่าลุงนั้นซื้อเข้าที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง อันนี้คือ IOST ของลุงนะครับ ทีนี้ Luna ของลุงที่ลุงขายไปนะครับ เดี๋ยวลุงจะให้ดูว่า นี่นะที่ขายไปก็ไปดูนะครับมันมีเก็บเอาไว้นะครับ ล่าสุดนะครับ ลุงก็ขายไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสามสี่ นะครับ ขายไปได้ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ เดิมทีเนี่ยลุงก็มีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถ้าลุงไม่ขายลุงก็จะหมดตัวนะครับ เหลือลงมาอีกเหลือประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ โดยที่ลุงเข้าทั้งหมดก็คือตัวนี้เนี่ย เข้าไว้ตอนแรก หนึ่งพัน ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม แล้วก็เข้าไว้ที่ สองร้อย ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามแปด แล้วก็มาขายทิ้ง ทิ้งทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะว่าลุงลุงก็เรียนให้ท่านเห็นจริงๆจังๆว่าลุงนั้นก็ขาดทุนนะครับลุงไม่ได้เก่งมาจากไหนนะครับถ้าเกิดว่าลุงไปเปลี่ยนแนวเปลี่ยนอะไรอย่างอื่น จากเหตุการณ์ที่ลุงคาดคะเนได้ ได้แม่นยำว่าลุงจะเสียตังค์ลุงก็ต้องรีบออกก่อนนะครับอันนี้ลุงจะเสียตังค์ก็เร่งแต่อย่างน้อยก็เสียไปน้อยๆนะครับก็คือเราต้องมี mindset ที่ดีหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาคืนนะครับเพราะจังหวะเดี๋ยวจังหวะมันจะต่ำสุดที่ตรงไหนเราก็จะรู้แล้วแล้วเราก็ เข้าช้อนที่ตรงนั้นแล้วเราพอได้กำไรขึ้นไปถึงจุดสูงสุดก็เทขายก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เรียนให้ทุกท่านได้เห็นว่าชั้นเชิงของลุงก็มีอยู่แค่นี้นะครับมันทุกท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็ดูว่านิสัยเทรดแบบลุงนี้ ยังไงมันเป็นยังไงมั่งนะครับเป็นกรณีศึกษาให้ท่านได้นำไปศึกษาแล้วก็ไม่ต้องทำตามนะครับแต่ว่าท่านต้องทำคือต้องทำนำหน้าลุงไปนะครับเห็นวิธีการทั้งหมดแล้วอ่านเกมอ่านอะไรทุกสิ่งทุกอย่างการอ่านกราฟก็บอกไปหมดแล้วนะครับเพราะนั้นท่านก็ต้อง มีวิจารณญาณในการพิจารณานะครับแล้วก็ลงทุนให้ได้กำไรนะครับการบ้านของทุกท่านคือท่านต้องไปลงทุนแล้วก็คิดวิเคราะห์ให้ได้กำไรนั่นก็คือแนวแนวโน้มที่ดูนะครับมาดูทิศทางของเหรียญนะครับ ตัว KUBCOIN ก็จริงๆมันก็ยังคงลงนะครับแต่ว่ามันบวกตอนนี้นะครับ ทางท้ายที่ทางก็ยังคงลงนะครับ ดู BTC กับ ETH นะครับก็ยังลงนะครับราคาก็ร่วงลงมานะครับตอนแรกเข้าใจว่าวันเมื่อวานคือวันมันจะมีการปรับตัวหรือพลิกปรับเกณฑ์ปรับปรับเกมขึ้นมาปรากฏว่ามันไม่สามารถปรับตัวพุ่งขึ้นมาได้ราคาก็ย่อกันต่อนะครับก็ถือว่ามันเป็นช่วงต้องย่อนะครับ ต้องย่อย่อใหญ่ก่อนที่มันจะขึ้นไปถึง ระดับแสนเหรียญนะครับของปีนี้นะครับก่อนที่มันจะขึ้นไปมันต้องมีการย่อย่อให้ ย่อให้เด้งนะครับคือ กรอบ linear regression สูง ต่ำสุดมันต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับในกรอบ linear regression นี่นะครับเราเข้าไปนะครับคือมันต่ำสุดก็ก็ดีแล้วนะครับมันจะได้ขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ อันนี้เขียนผิดนะครับเดี๋ยว จากตรงนี้เห็นไหมครับว่า ตอนนี้มันเริ่มหักลงมานะครับมันหักลงมานะครับอย่างที่เราเคยเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าตอนนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ลงเพราะฉะนั้นราคามันก็จะร่วงลงมาราคาก็จะมาอยู่แถวๆด้านล่างของกรอบ linear regression นะครับ ก็คือราคาสักประมาณสัก เก้าแสนสองหมื่น นะครับ เก้าแสน เก้าแสนสามหมื่น นะครับถ้ามันลงมานะครับมันอาจจะลงมาบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราชี้ให้เห็นนะครับถ้ามันลงมาต่ำมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับนะเส้นนี้นะเออมันก็คงอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับก็น่าจะประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น เก้าแสนสี่หมื่น ต่ำสุดของมันแล้วก็ จังหวะแต่ว่ามันยังคงลงต่ำได้อีกนะครับถ้ามันจะหักลงมาต่ำนี่นะมันจะลงมาที่บริเวณสัก เก้าแสนสี่หมื่น ถึง เก้าแสน เก้าแสนสี่หมื่น เก้าแสนสามหมื่น นะครับ แล้วมันก็จะสวิงกลับขึ้นไปนะครับอ่าสอง หนึ่งล้านสองนะครับแล้วมันก็จะลง แล้วมันก็จะขึ้นไปแบบนี้นะขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยนะครับ อันนี้ประมาณ หนึ่ง เดือน ประมาณ สอง อาทิตย์จะลงมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วจะไปที่ตรงนี้อีกประมาณสัก สอง เดือนนะครับ แล้วก็ลงมาอีก สาม เดือน แล้วก็ขึ้นไปใหม่ ก็ประมาณปลายปีต้นปีเนี่ย แต่ว่าไม่น่าจะถึงไม่น่าจะถึงแสนเหรียญอย่างที่เขาว่านะ อันนี้ลุงก็ ไม่ทราบว่าเขา ประมาณการมาจากอะไรนะครับ แต่ถ้าเราดูจากกรอบ linear regression เนี่ย มันก็ไม่น่าจะไปถึงแสนเหรียญได้นะครับ อันนี้ก็คือ พวกนี้ก็อยู่แค่ประมาณสัก สามหมื่น ดอลลาร์ สี่หมื่น ดอลลาร์แค่นั้นเอง อันนี้ลุงก็ดูประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีเหตุปัจจัยอย่างอื่นที่ทำให้เหรียญพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้มันคือมันย่อก่อนนะครับ แต่ยังดีที่มัน sideway up ขึ้นไปนะครับ จังหวะของทิศทางการเคลื่อนตัวของ linear regression มัน sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันก็ยังคง sideway ขึ้นไป แม้ว่ามันจะย่อตัวลงมานะครับ ก็จำได้ไหมครับว่า ถ้ามันย่อรอรับนะครับ ตัวนี้ต่ำพอหรือยัง เราถ้าดูจากตัวนี้ก็เห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลง ยังมันยังลงได้ต่อ อาร์ เอส ไอ ชี้ลง แสดงว่ามันยังลงได้ต่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ใช่จุดที่เข้ารับนะครับ มันอาจจะลงมาที่จุดนี้นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาพอมาถึงจุดนี้เสร็จ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี มันชี้กลับขึ้นไปนะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้กลับขึ้นไป ชี้กลับขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเขาชี้กลับขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับเขาโค้งกลับขึ้นไป ตรงนี้ราคาก็จะย่อแล้วก็กลับขึ้นไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เราช้อนนะครับ ถ้ามันโค้งกลับเมื่อไหร่ ราคาก็จะฉีก กลับขึ้นไป ตอนนี้ก็คือมันยังลง เราก็ต้องปล่อยให้มันลงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบใจร้อนนะครับ เราก็ให้เขาลงไปก่อนนะครับ ให้เขาค่อยๆลงไปก่อนว่า ยู เอส ดี ก็ยังคงชี้ลงนะครับ ทิศทางของเขานะครับ ทุกอย่างของ ยู เอส ดี ก็ยังคงชี้ลงของ BTC นะครับ ก็เรียนให้ทุกท่านได้ทำใจนะครับ <laughs> ทำใจให้สะดวกสบายแล้วรู้จังหวะการขึ้นการลงของเขานะครับ เราก็อาศัยจังหวะนี้แหละครับ ในการที่เราจะ อพอจังหวะลงใช่ไหมครับ จังหวะลงเราก็รอดูนะครับ รอจังหวะเขาลงเสร็จเขาก็จะ sideway กลับขึ้นไป เราก็รอดูจังหวะเขาลงนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็มาคาดกันกันต่อนะครับว่า ความเป็นไปได้ในการที่เขาลงเนี่ยก็จะลงมาที่ประมาณเส้น สามสิบ ถ้า อาร์ เอส ไอ ลงมา สามสิบ หมายว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะชี้ขึ้นที่บริเวณนี้นะครับ ราคาก็จะลงมาถึงตรงนี้แล้วก็ชี้กลับขึ้นไปสำหรับ ETH นะครับ ก็รอซื้อที่ ห้าหมื่น กว่าๆตัวนี้มันตั้งจะหลุด หกหมื่น ก็ได้นะครับ ก็แสดงว่ามันลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ก็จะลงมาที่เดิมนะครับ พอก็ลงมาเสร็จเราก็ซอช้อนตรงนี้ทันให้เขาทำกำไรกลับขึ้นไป ไอ้ตัวนี้มันเล่นง่ายนะครับ เพราะว่า รอมาต่ำที่เท่าไหร่แล้วมันก็จะดีดสวิงขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับ รอช้อนตอนไม่ที่มันต่ำสุดนะครับ ตอนนี้เรา ในคลิปนี้ลุงก็จะบอกว่ารอช้อนยังไม่ใช่จุดที่ยังไม่ใช่จุดที่ช้อนต้องช้อนตอนนี้นะครับ ต้องรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างรอให้ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นก่อนนะครับรอให้ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นก่อน แล้วเราค่อยเข้าช้อนเข้าเข้าซื้อ ก็จะสามารถทำกำไร แล้วก็เวลาที่มันจะไปสูงสุดที่เท่าไหร่เราก็ดูว่ากรอบ linear regression สูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วตัว เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ไปสูงสุดที่เท่าไหร่ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่เท่าไหร่ ชี้ขึ้นไปที่เท่าไหร่ นั่นคือจุดที่ต้องขายนะครับทำไมครับ เพราะว่าจังหวะมันมันสวิงขึ้นสวิงลงอย่างนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ จุดอ้างอิงของเราก็คือเข้าซื้อตรงนี้ ขายออกตรงนี้ เข้าซื้อตรงนี้ ขายออกตรงนี้ นี่คือจุดที่เราจะทำกำไร แล้วก็ขายออกเมื่อเราได้กำไรนะครับ อย่าถืออย่าอย่าทนถือนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยเรามีแท็บเล็ตอยู่กับมือ มีมีมือถืออยู่กับมือเราแล้วเนี่ย เรารู้ว่าจุดต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณเท่านี้นะครับ ประมาณเท่านี้คือจุดต่ำสุด แล้วเราก็รู้ว่าจุดสูงสุดมันต้องไปที่เท่าไหร่ นี่คือประมาณเท่านี้นะครับ เมื่อมันไปถึงสุดมันก็จะย่อตัวลงมา เราก็มารอซื้อที่จุดต่ำสุด แล้วก็ไปขายทำกำไรที่จุดสูงสุด ก็ทำอยู่แค่นี้ครับ ก็ต่ำเราก็ซื้อสูงเราก็ขาย ต่ำเราก็ซื้อสูงเราก็ขาย แต่ถ้าเกิดท่านขี้เกียจท่านก็ซื้อที่ตรงนี้เลยก็ได้ ซื้อตั้งแต่แรกตรงนี้ แล้วท่านก็ปิด ปิดไปเลยครับ ปิดเสร็จมันก็จะขึ้นไปก็ย่อขึ้นไปก็ย่อสุดท้ายมันก็จะไปทำกำไรที่สูงสุด มันก็เป็นเกณฑ์ที่ท่านได้กลับกำไรอยู่แล้วนะครับ อันนี้ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็แนะนำให้ท่านได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าแล้วแต่ท่านจะทำทำถูกจังหวะหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ เรามาดู JFIN นะครับ จะไปที่ แปด บาทเมื่อไหร่นะครับ จังหวะของ JFIN นะจะกลับมาที่ แปด บาทเมื่อไหร่นะครับ ใกล้แล้วนะครับ แต่จังหวะนี้ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง แน่นอนว่าราคาต้องมาที่ แปด บาทแน่นอนนะครับ อีกประมาณวัน สอง วันนะครับ ราคาก็จะลงมา เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลง อาร์ เอส ไอ ชี้ลง ราคาก็เป็นจังหวะน่าจะ down ลงมานะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าตัวนี้ต่ำสุดตรงนี้ สูงสุดตรงนี้ แล้วก็ลงมาสูงสุดที่ตรงนี้ ถัดไปก็ต้องลงมาต่ำสุดที่ตรงนี้ น่าจะมาที่ หก บาท มันเป็นเป็นเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ ตัว linear regression มันชี้ให้เราเห็นว่ามันจะลงมานะ จะลงมาที่ สี่ บาทสำหรับ JFIN นะถ้าลงมา สี่ บาทเมื่อไหร่ลุงน่าจะไปขายที่ขายทางเข้ามาซื้อไว้เลยนะถ้ามันไม่เจ๊งหรือว่ามันไม่พังหรือว่ามันไม่แตกสลายไปก่อนสำหรับ JFIN นะลุงว่าจะรอช้อนที่ สี่ บาท ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ มาที่KUBCOIN ก็เช่นเดียวกันนะครับ จังหวะนี้ก็คือถ้ามันลงต่ำสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะลงมาที่ สี่สิบแปด บาท ลงมาได้ที่ สี่สิบแปด สี่สิบแปด บาทนะครับ ถ้ามันต่ำลงมาที่ ห้าสิบสอง ก่อนก็ได้นะครับ ห้าสิบสอง บาท เดิมทีมันอยู่ที่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ บาทใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะขาลงนะครับ หลายวันก่อนลุงบอกว่ายังไงก็ขึ้นไป หกสิบ บาท พอมันขึ้นไป หกสิบ บาทเสร็จ มันก็ถึงจุดสูงสุดของ linear regression ด้านบน ทีนี้มันก็sideway down ลงมาที่ ห้าสิบสอง บาท แล้วก็สวิงกลับขึ้นไป มันจะ sideway down อย่างนี้นะครับ sideway down คือมันจะทำจังหวะขึ้นไป สูงสุดเรียบร้อยนะครับ ขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย เมื่อมันลงมันขึ้นไปสองครั้ง ทีนี้มันจะลงมาหนึ่งครั้งนะครับ ทำ new low ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลุงว่าทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ก็ไว้รอดู แต่ว่าจังหวะ อาร์ เอส ไอ แม้มันจะชี้ขึ้นตอนนี้ก็ตามนะครับ แต่ว่า ราคามันจะย่อตัวเพราะว่าจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลงนะครับ หลักการคือให้ยึดหลักของ เอ็ม เอ ซี ดี ให้เอา เอ็ม เอ ซี ดี เป็นตัวนำนะครับ ถ้ามันชี้ลงยังไงก็ต้องลงนะครับ เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ ได้ทราบนะครับ นี่คือแนวโน้มโดยส่วนใหญ่ จริงๆเราจะดูหลายๆเหรียญแต่ว่า ดูเหรียญพวกนี้มันก็เหมือนกันทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวไหนแตกต่างกันไป เพราะว่าถ้าเกิด กลุ่มพวกนี้นำนำลง พวกนี้มันก็ต้องลงตามนะครับ ไม่ว่าเหรียญอะไรก็ต้องลงตามนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เซตไทยก็บวกไป แปด จุดนะสำหรับเซตไทยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเห็นนะครับ ตอนนี้ เงินหยวนนะครับ อยู่ที่ สี่จุดเก้า บาทนะครับ สี่จุดเก้า บาทต่อหยวนนะครับ เราต้องดูหยวนไว้ให้ดีนะครับ ยังไงต้องซื้อเงินหยวนเอาไว้ให้เยอะนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้เงินหยวนจะมีค่านะครับ แทนที่แล้วเงินดอลลาร์ก็จะด้อยค่าลงมาเรื่อยๆ ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาแต่ว่าลุงเรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ แล้วแต่ท่านจะกรุณากดถูกใจกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีเราก็บอกให้ท่านตรงๆชัดๆนะครับ เรามีหลักฐานให้ดูว่า ลุงขาดทุนเท่าไหร่ แล้วเล่นมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่นี่ลุงก็เสมอตัวหรือกำไรเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่พอให้เสียภาษีนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ รายได้ก็ไม่พอให้เสียภาษีนะครับ สองเดือนได้ถอนร้อยหนึ่งดอลลาร์อะไรพวกนี้ก็ ก็มีหลักฐานนะครับสรรพากร สรรพากรจะมาสอบมาอะไรก็ เชิญนะครับ เพราะว่าเรามีหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นมาเป็นไปของรายได้เป็นมนุษย์ลุงนะครับ ก็กำไรเล็กน้อย ไม่ถึงต้องเสียภาษี หรือต้องจ่ายไปแต่ว่าเราต้องจ่ายประจำอยู่แล้วกับวัด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนั้นก็เป็นภาษี อันนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ยังไงก็ถ้าสงสารลุงนะครับ ก็ กรุณาโดเนทแล้วก็หรือสมัครสมาชิกกดปุ่มสมัครเข้ามาช่องลุงเทรดคริปโตนะครับ เพื่อให้ได้ลุงลุงได้พอมีมีมีกินมีใช้เล็กน้อยนะครับ พอให้ได้กินได้ใช้นะครับ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับ ลุงก็มาขายความจริงให้ทุกคนเห็นว่า ถ้าเราทำอย่างนี้เราจะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราคิดแบบนี้ท่านลองนำไปใช้ดูมันจะใช้ใช้ได้ประโยชน์หรือเปล่า ถ้าท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมแก่ตัวท่านเอง ก็กรุณาให้ความไว้เนื้อเชื่อใจลุงนะครับ ด้วยการบริจาคเงิน สามสิบ บาท สี่สิบ บาท พอเป็นค่าค่าซื้อกาแฟแล้วละกัน ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ